หากน้อนๆกำลังมองหาร้านเติมเกมแล้วก็วันนี้พี่แบงค์ขอนำเสนอ สปอนเซอร์เจ้าใหม่ของเรา Top Up Gamer บริการเติมเกม LoR ที่ถูกกว่าเติมเองแน่นอน ชอบแพ็คไหนก็ไปจัดกันโลดเลย แถมยังมีเกมอื่นอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็น Hearthstone PUBG Mobile LL Wild Rift และ Genshin Top Up Gamer หรือแอดไลน์ไปได้ที่ @topupgamer ไปอุดหนุนกันเยอะๆนะครับ เขาจะได้อยู่กับพี่นานๆเนอะ แรงแรงเหมือนกัน อุ้ยมือเราดีอยู่ กดหลงพี่แล้วเจอไอ้โกเค้ก W ที่อะไร เรายังไม่เจอ โอ้ยมันนกน้อยหอยสังเธอหนึ่งมันเล่นเก่งมันซ้อมมาเยอะ มันซ้อมมาเยอะ เฮ้ยหลวงพี่ว่ะ
I fight with my spirit,
กดดักพี่ผิดไหมครับกดดักได้ครับแต่ว่ากดซับด้วยครับผม
my fists.
จะกดดักก็กดไปครับแต่กดซับให้กูด้วย นะครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ กดซับก่อนครับ จะด่าจะ กดดักจะเฮี้ยอะไรก็ทำได้หมดแหละครับกดซับก่อน นะ ขอกันตรงนี้ ขอกันตรงนี้ จะว่าจะด่าพ่อล่อแม่จะ <laughs> ไม่ใช่ จะด่าจะแขวะจะอะไรก็ ขอซับก่อนนะครับผม ระบบทุนนิยมครับผม
Faster than my arrow? I think not.
อยากเอางูตอนแรกกำลังคิดว่าจะลงนี้หรือเอางูดีกว่า
Malevolence.
เพราะว่าเดี๋ยวเราเพลงูได้ ตัวนี้ฟีดใช่ป่ะอันนี้รับนี่เดี๋ยวอันนี้เรานี่ เดี๋ยวเราอันนี้ได้ โอเดซี่ชอบดักเนี่ยโอเดซี่เดี๋ยวจะโดนนะเมื่อกี้ดักกูนะโอเดซี่นะ เราไม่ได้เลยนะเรามัน ขี้ดักนะเราอะ ไม่ได้นะไม่ได้นะ มันทำมันเปิด6มานาวอ่ะเพื่อนๆ เราก็ต้องไปสุดป่าวะ อยากได้ LP ครับเราแม่ง นิสัยไม่ดี นะโอลิซี่นะรู้จักกันมา
Places to go.
ตั้งเนิ่นนานไม่คิดว่าจะเป็นคนแบบนี้สวัสดีค่ะ
ดีค่ะพี่แบงค์
ซับไม่กดนะยังมากดดักนะ กดดักกับกดเก่ง ซับไม่กด
The lesson begins.
<laughs>
Unify the trunk. I whisper truth into lies.
จะตายแล้วครับท่านผู้ชม โอ้ ปั้นมาตั้งนาน โนพีไฟไม่มีไงครับ โนพีไฟไม่มีก็แตกครับพี่น้อง
Breathe in, breathe out.
คือตอนนี้กูถ้ากูไม่โดนเลคคอนกูยังพลิกกลับมาชนะได้อยู่ง่ายๆง่ายๆอย่างนั้นเลย ขอแค่กูไม่โดนเลคคอน ซึ่งกู โอเคไอสัตว์ อย่างนี้กูยังได้อยู่
World within.
เอ้ยกูน่าจะรีซินเปล่าวะเมื่อกี้กูน่าจะรีซินไว้เฮ้ยกูไม่น่าโยนเด็กไปเลยวะ คือสมองกู defensive ไปหน่อยวะเมื่อกี้ ใช่สมองกู defensive ไปหน่อยกูกลัวเกินว่ะกูน่าจะรีซินแล้วก็เตะอีดอกนี่ให้แม่งร่วงไปเลยเมื่อกี้ ใช่เมื่อกี้เรารีซินเหรอไม่น่าลงเด็กนี่เลยเราน่าจะรีซิน แล้วก็เตะสักคนหนึ่งให้แม่งล่วงไป มนุษย์ศาสตร์เอามานานละเฮ้ยกูโง่ว่ะ กูรีบไปหน่อย กูโดนเลคอนกูก็ตายตอนนี้ โอเคกูดีใจที่กูไม่โดนเลคอนมากๆ อย่าเลคอนกูตีมาเร็วตีมาตีมาตีมา จะทำอะไรก็ทำไป จะทำอะไรก็ทำไป
I bear a message from... Oh, hey, what's that? Few earn the right to call themselves Trifarian.
เอาละ
A pleasure to see you, Master.
เทิร์นของฉัน ใส่กันสเปลไปก่อน turn ของฉัน turn ของฉัน turn ของฉัน สรุปสาย Heartguard เก่งกว่าคาโต้เหรอตอนนี้ถ้าเล่น value ก็ Heartguard แหละครับผม แน่นๆ
Breathe in, breathe out.
Turn ของฉัน
A chill in the air. Strike firm. Center your spear. Prepare yourself. Patience is underrated. My life for Avarosa. Tread carefully.
ต้องอีก turn ว่ะ <laughs> ก๊อปนี่ก็จั่วยับอะดิ
How can someone be so boring?
ตราบใดที่เรายังมีมังกรในที่นี่2ตัวมารับส้นตีนเนี่ยก็ยังได้อยู่ถ้าไม่โดนเล็กคอนถ้าไม่มีตีทะลุอะเราก็ยังกันได้เรื่อยๆไอ้เหี้ยฟีดเหี้ยนี่แม่งทะลุสเปลชิลไอ้ถัดขี้โกง
But there's a lot more to life than that, and I realized that. And we just became very different people. And so we had nothing in common overnight. It's very strange, but that happened.
เออกูลืมไปมัน-2ไอ้เหี้ยเอ้ย ลบทะลุไอ้สัส โห พี่จั่วงี้เลยเหรอครับ ลืมไปแม่ง-2ไอ้เหี้ยเอ้ย
What is gained when we return malevolence?
โอ้ยดีนะโดนแอด ถ้าแอดลงมาฟิปเมื่อกี้แล้วก็ชิบหายเลยอะ
Winter take you!
มึงเป็นควยอะไรวะเฮ้ย
Conflict is all in the mind.
เอาวะ อย่างน้อยกูว่ากำดีนายใบนี้ไว้แน่นๆละวะไอสัตว์ มันดูไม่ได้นะว่าแบบ ว่าเราว่ามันเป็นใบอะไรแล้วบ้างอะไรเงี้ยตั้งแต่โซอี้เราลงมา
I'll show you how it's done. Ready yourself.
I will not hold back.
Your lesson begins.
Ready yourself. The dragon binds us.
เปิดมานาอยู่ ไม่เล่น 6 7 8 9 10
The enemy quivers with fear.
My lands need me. Enter your stillness.
โอเค ไมลีซินโบย โอเค โอ้โห สงสัย YouTube จะต้องลาพักไปก่อน <laughs> โอ้เว้ย โอเคเว้ย
The Emperor commands, the land obeys.
มันโอเคยังไงอ่ะเพื่อน
It's just your mind trembling under what it doesn't understand, silly!
เอาหนึ่งเอาตัวนี้ตีตัวเดียวเอาตัวนี้
Always forward! Our son.
จะได้ลงไหม YouTube อ่ะฮัลโหล เฮ้ยดอกสองไม่มีว่ะเอโกเฮ้ย สบายบือสะดือโบ เรียบร้อย
Breathe in, breathe out.
รำรำ
The desert, by my
โอ้โหก็แน่นอยู่ไอสัตว์
Azir's command!
The dragon binds us.
ค่าเท่าค่าเท่าค่าเท่า ถ้าเพลต้องไปขวาสุดไม่ก็เพลใส่ตัวนั้น หาจังหวะโดนใจไม่ได้เลยวะ และอเมริกาโน่กูนี่ดูดทั้งวันอ่ะไอ้เหี้ยแก้วเดียวคือแดกทั้งวันอ่ะ เป็นหนึ่งในเครื่องดื่มลดน้ำหนักนะเว้ยถือว่าดีมากๆเลยนะเว้ย
I am prepared.
เชียเราไปแบบรุ่นใหญ่ว่ะเราตีแบบ เฮ้ยทางง้างอะอีกฝ่ายแบบเชี่ยอะไรวะ เชี่ยแมนแม็กแบบเชี่ยอะไรวะ เฮ้ยทำไมตีมาอย่างนี้วะอะไรเงี้ยงงกำลังงง กำลังงงกูก็งงเหมือนกัน เชี่ย สรุปไม่มีอะไรหรอกตี buff ตี buff
Faithless creature.
เฮียอีกฝ่ายก็ต้องมาแบบนี้ตาม step นี่ไงเราฮิวก่อนไง เราฮิวก่อน เราเพลไงเราเพลสวนไง เราเพลสวนไงแล้วมานาเราเอาไง เราโดนวากันด้าฟอร์เอเวอร์สวนไงปักปักแตก เรียบร้อย ถือว่าเข้าฟอร์ม ออกมาออกมาน้องๆออกมาเอ้ย
Malevolent.
ดีมากดีมาก
Out here.
โอ้
Figure this.
เพื่อนเอาเจมไปก่อนเลยหนึ่ง แล้วผ่านก่อนเปิดสีมานาก่อนเพื่อมันมีตุกติก กูว่ารู้เลยเพื่อมึงตุกติกจะมาฆ่ากู มาดู มุกตื้นๆ มุกตื้นๆโอ้โห เฮ้ย มันเปิดโอกาสให้เราได้ฆ่าไอ้เหี้ยนี่ว่ะ เฮ้ยกูเอาดิกูฆ่าไอ้เวนนี่ดีกว่า งั้นเดี๋ยวกูค่อยมาฆ่ามึง มุกตื้นๆกูรู้กูเจอไอ้ตัวเนี้ยแล้วชอบมาใช้เวทเคลียร์แล้วจะได้ตีแบบแรงๆกูรู้ สัตว์ไอ้พวก มุกเด็กประถม
Look at this reality! Look how sparkly!
ทำไมมันปล่อยไก่ตายมันคงคิดว่ากูแบบจะเทรดตัวนี้มั้ง
For the glory of Noxus.
เบิร์ดใบหนึ่งแล้วผ่านครับ ต้องอีกใบนึงว่ะ ดูซิมีอะไรให้นะอุ้ยไม่มีใบแย่จังสตันเพิ่มตูด จั่วจั่วดีนะ จั่วดีจั่วดี ผ่าน
You're so much shinier than my space doggy! What is gained when we return malevolence? Explosive.
อุ้ยเราเล่นแรงนะเราเล่นแรงอยู่นะ เราเล่นแรงนะ เราก็บัฟผีเสื้อไปครับ เราเปิดสีมานาอยู่ครับมีแบชชั่นครับน้องๆ ผีเสื้อน่าต้องช่วยแล้วไอ้เหี้ยแก่ต้องมาแล้วแก่มาบัฟไม่ก็รีซินก็มาเหอะ ก็สบายๆแล้ว เราฆ่าไอเวนี้ได้ก็ปัญหาเราน่าจะจบแล้วเกมนี้ คิดว่าอย่างนั้นนะ
Mine is the hand of Nox.
โอ้ชิต โอ้ชิต
Your command, General Darius.
โอ้ชิต โอ้ ชิต ก็ถือว่าเจ็บอยู่ ก็ถือว่าเจ็บอยู่แล้วฟิปด้วยวะเนี่ยชิปหายแล้ว โอ้ my lord 4 เหลือ 10โอ้เฮียมานากูเอาเลย แม่งฟิปอยู่ดีไง เดี๋ยวนะตีมา4เหลือ14อ๋อมันฟิปตอนหลังไอ้สัตว์ฟิปตอนหลังมันไม่ได้ฟิปแล้วกระซวกกูนี่หว่ากูก็ลืมไอ้เวน ไอ้ห่า กูก็ลืมไอ้เหี้ยเอ้ยไม่เป็นไร ใช่ปะเออ มันเอาฟิปตอนหลังไง
They will bleed for Noxus.
ไม่เป็นไร ได้อยู่ มันเหลือตัวสุดท้ายแล้วไม่มีอะไรแล้ว ชิวๆรีซิน top deck ให้เด็กมันดูดิ ไอ้หนู YouTube ให้ YouTube
Breathe in, breathe out.
โอ้โหเฮียเอ้ยไก่มาอีก ลีซิน ลีซินบอกมา โอ้โห ไอ้เฮียเรามีเด็กว่ะ เรามีแก๊งเด็กว่ะ
Path ends here. The spirit gives to those who listen.
หวังว่าพี่จะไม่โดนสนายนะครับ ขอบคุณน้องอาร์ตมากๆครับ <laughs> ผมทำหน้าที่ถามที่ดีให้แล้ว
Return malevolence.
ฟันชับเลยน้องกู โอเคครับเราต้องฮัชก่อนครับน้องๆ เอาไปกันครับ
Your lesson begins.
โอ้โหสวยงามครับ แบบนี้ สบายๆครับน้องๆโอ้โหลีซินได้ลง YouTube แล้ว เอาอีกเกมลีซินกูยังไม่ได้เตะเลยเฮียกู ลีซินกูยังไม่โผล่มาเลยกูเล่น deck heal ไอ้สัส กูเล่น deck heal จนอีกฝ่ายแม่งออก คุยเหอะคนใน YouTube ดูอยู่ลีซินเฮียอะไรพี่กูไม่เห็นลีซินทั้งตัว ไอ้สัตว์มึงชนะเพราะเด็กล้วนๆ กับผีเสื้อ แต่เราโชว์ไงเรากำลังโชว์ไงว่าเอ้ย deck เนี่ยมัน สามารถชนะเอ็กโกได้โดยที่แบบไม่มีลีซินไง นี่ไงเรากำลังโชว์ไง สกาวีอีกแล้วเรามีเลอร์ด้วยครับท่านผู้ชม